สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแป้งกลับมาแล้วนะคะ หลังจากที่แป้งงานยุ่งมากแล้วหายไปประมาณ2อาทิตย์นะคะ อาทิตย์นี้เมนูที่แป้งอยากจะทำก็คือ กาแฟสดนะคะ โดยที่กาแฟสดเมนูนี้ของแป้งอ่ะ แป้งจะคั่วบดด้วยเครื่องบดมือ แล้วก็เอามาชงด้วย อุปกรณ์ตัวนี้ค่ะ อุปกรณ์ตัวนี้มันคือที่ชงกาแฟเขาจะเรียกว่ากาต้มกาแฟแบบตุรกีนะคะ ซึ่งวิธีก็คือพอเราได้กาแฟคั่วบดแล้วใช่ไหมคะ เราจะเอาตัวกาแฟคั่วบดตัวนี้ค่ะ มาใส่ในอันนี้ แล้วก็ใส่น้ำ แล้วก็ให้ความร้อนหรือว่าต้มอะค่ะ ด้วย ทราย ที่อยู่ในเตานี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่ากาแฟตุรกีของแป้งจะเป็นยังไงค่ะ นี่นะคะก็คือเรากำลังบดเราก็จะใส่กาแฟนะคะ เข้าไปที่เครื่องตัวนี้นะคะ โดยที่แป้งผสมทั้งอาราบิก้าแล้วก็โรบัสต้าเข้าไปนะคะ เราก็จะบดด้วยตัวนี้นะคะ แล้วพอบดปุ๊บอะค่ะ ตัวกาแฟที่ได้จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ ละเอียดละเอียดอย่างนี้เลย เนาะเดี๋ยวบดอีกพักหนึ่งค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะเอาเขาไปให้ความร้อนด้วยทรายค่ะ ก็นี่นะคะเดือดแล้ว เดี๋ยวให้ดู เวลาเดือดเขาเดือดอย่างนี้เลยค่ะ นี่เห็นไหมคะ เดือดปุดๆเลยที่เขาเดือดไวขนาดนี้ค่ะ เพราะว่าเราใช้ทรายละเอียด ทรายละเอียด ว้าว <laughs> เสียงหลง <laughs> ทรายละเอียด ที่เป็นทรายฉาบบ้านเลยอะค่ะ เพราะฉะนั้นเขาจะให้ความร้อนดีมาก นี่นะคะ พอเดือดแล้ว ว้าว เดี๋ยวเราจะเอาน้ำกาแฟ เนี่ยค่ะ ไปกรอง นี่อันนี้เลย เอาไปกรองวิธีบ้านๆให้ได้เฉพาะตัวน้ำกาแฟนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะเอามาใส่กับนมสด เราก็จะได้เป็นกาแฟสด ที่แบบเพราะว่ามันน่าทานมากเลยอะค่ะ เนี่ยนะคะ เดี๋ยวเรามาทำกัน เดี๋ยวรอดูค่ะ ว้ายหก <laughs> นี่ค่ะได้แล้วกาแฟ วิธีการชงแบบตุรกีค่ะ นี่นะคะ หอม มันคือกาแฟสดหอมมากเลยค่ะ เข้ม ได้ใจ <laughs>